สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มาพบมาพ้อกับช่องแก้วตาสาวลาวใต้เนาะ มื้อนี้แก้วตาสิพาเข้าป่าหาตูบหมูบเนาะพี่น้อง หลายๆคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่หรือว่าคนไทยคนลาวเนาะ อาจสิสงสัยและก็อยากฮู้ว่าตูบหมูบแม่นหยัง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตูบหมูบเนาะว่ามันเป็นจั่งใด หน้าตาจั่งใดทุกคน ไปเบิ่งกันเลย นี่พี่น้อง หน้าตาของตูบหมูบเนาะ นี่ เดี๋ยวเฮาสิเก็บจั่งซี้ นี่ ดึงเอาบักหล่า พัด
นี่ๆ อยู่หั่นนะ
โอ้ มันน้อยโพด บ่เอา ไป
แม่น ตัวดอกใหญ่ๆ เห็นบ่คะ
บ่ ไป อีพ่อเอิ้นน่ะ
นี่ก็หมูค่ะ
นี่ ตัวนี้ใหญ่พอวะ
ดึงเอา ดึงเอา นี่ ตัวหมู ว่าบ่เอาดอกใหญ่ดอกจูบมัน มันจั่งบ่แก่ ดึงเอาแต่ทั้งเทิงล่ะ
โอ้ ตัวนี้น้อยมัน
ไป เอา ดึงเอาอีก ไปนำอีพ่อ อีพ่อละว่าหลายทางพุ้น
เด็กกระบูมันบานเลย
บ่เอาตัวบานปานใด บานแฮงมันก็บ่แซ่บนี่ โตส่ำนี้เนาะพี่น้อง มันแซ่บเนาะนี่ เก็บบักหล่า
นี่มันบาน
ไอ้ผู้พายท้องแทนนะ ไอ้ผู้คนรอ เออ
ลงมา
ท้องโทรศัพท์ เด้ อีพ่อเก็บอยู่ทางหน้าเนาะทุกคน ถ้าก็สิมาเบิ่ง
ปลาตะหมูกแต่ว่า
แม่น แถวนี้แหละมีแต่ตูบหมูบแหละแถวนี้ฮะ นี่ ใส่ตูบหมูบ
พี่น้องป้องปายทุกคนเขาเรียกว่าตัวหมูบ ตัวหมูหวาน ตัวหมูบ ตัวหมูบกิน
หวานเขาว่า
นี่ อันนี้
ใบหวาน
จื่อไว้
คันบ่กินเป็นสีหยัง
มันสิเป็นต่าง มันกินมันต่าง มันตะหมูบขี้ม้าตอนนั้น
เขาเอิ้นว่าตะหมูบขี้ม้า สีแดงๆ ดำๆ ซ้ำ
มันจะมีขน มันบ่เกลี้ยง
นี่
นี่พี่น้อง
ไปหาต่อทุกคน ตอนนี้ข้อยก็สิหาเก็บคือกันนี่ ทุกคนนี่ นี่ตูบหมูบ นี่พี่น้อง หน้าตาของตูบหมูบนี่ละเด้อพี่น้องเอ้ย ตูบหมูบของแท้มันหอมเนาะ ตัวบานมันก็เอาได้นะที่จริง แต่ว่าเฮาบ่เอาดีกว่าเนาะ มันอยากแก่ เก็บแม่ เก็บแม่ เขาเหยียบอะ เขามาหาเห็ด ตัวบานเอาบ่พอ
เออ บานงามงาม
งามอยู่นี่ นี่ทุกคน ตูบหมูมันสิออกเป็นสันเป็นสันทมกันไปเลย หรือเอิ้นอีกแบบว่าใบหวานเนาะ
ตัวนี้งามเลยเนาะ
ให้บ้าน
นี่ตัวจูบมาเอาติ เต็มอยู่หั่นละ เออ
เบื้องนี้หลายหา
นี่แหละคือผักตูบหมูพี่น้อง นี่แหละ นี่เก็บเอา ตัวน้อยตัวเนี้ยค่ะ ใส่กระป๋าเสียมถิ่มเลย พี่น้อง
กิน
ตัวนี้แห้งงาม
แซ่บ
มันก็หลายอยู่เนาะ ปลาตัวหมู
ตาตุมูบว่าซั่นมีคนเวียงมานำผู้หนึงพี่น้อง
<laughs> คนเดียวซื้อของพัดเด้อพี่น้อง มันนี่อากาศก็บรรยากาศดี ฝนตกขึ้นนี่
ฝนตกเนาะ
ตอนเช้ามาโอ้แจ้งจังปางสว่างตาตา
สว่างค่ะตา
พากันเดินทางมาแต่ทางไกลพุ่นแล้ว มาเก็บเห็ดเก็บหอนหา
หอน
มีที่ซ่อมไปสิละตามภาษาบ้านนอกของหน้าเฮานี่แหละ
แม่น อยู่ไฮ่อยู่หน้าเนาะพี่น้อง
อยู่ไฮ่อยู่หน้าตามดงตามดอนตามป่า
นี่ เล็กน้อยนี่ นี่เลยตูบหมูพี่น้อง
หาเห็ดหาหอน
นี่แหละเขาเอิ้นตูบหมู หมูว่าทางไทยเอิ้นว่าหยังเนาะพี่น้องทางลาวเขาเอิ้นว่าผักตูบหมู หรือว่าหวานตูบหมู กินคือกันเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละพี่น้องตูบหมู ที่ห้าเว้าเทิงเนาะใส่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะโต นี่คือตัวจุ่มเนาะทุกคน นี่คือตัวบาน แต่ว่า กินมันหอมเนาะถ้าว่ากินได้แบบได้แน่เอาไปแกงแล้วก็กินดิบก็ได้เนาะพันกับเห็ดเพาะหรือว่าพันกับแจวแล้วแต่ผู้มักเนาะทุกคน ประมาณนั้นเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกโขกหนึงเนาะเพิ่นว่ามีอีกเนาะทุกคน แก้บร้านนี่นี่ตัวหมูกินเลย
ทำป่ามาจะมาจะเวียงหันจะลงมา
บ่ลงมาดอก
นี่พี่น้องนี่ ตัวหมูเด้อนี่โอ้ เอาเก็บอยู่พวนี่ ตัวนี้ให้งามทุกคน ให้หัวไปก่อน
นี่ดอนแถวนี้มีหมดนี่ตะมูกิน
ไปดูหมู
มัดสุแก่สุหมองสุบอน
แบบนี้พี่น้อง ใบไผ่ยังอันนี้เขาเอิ้น
ใส่จังไผ
บ่แม่นบ่แม่นหน่อไม้โจดหน่อไม้ลาย
โจดไม่ไร
ตามไปสิจ้าก็
เย็นว่าจะคนเบี่ยงเนาะน้องขาวไปโอ้ขอโทษขอโทษเอา มาเนี่ย อุ้ยตุบตุบตุบ ตุบมุบนี่ ตัวหน่อยแบบนี้ให้กินแสบทุกคน มาปลาเหมือนคือแต่เครือแตนเนาะ คนบ่ซื้อแกจังได ไอ้ผู้ จะมาปลาจะเป็นจังได
เมื่อย
ยังไงอะนะ เออพี่น้องนี่ โอ้ตุบตุบ นี่ทุกคนสิเก็บแน่นี่
อู้ ตัวนี้จูมงามเหรอ อันนี้จูงามไหม
ตุบมูบ ไปไปไปอีพ่อว่าอยู่ผลร้ายทุกคน เฮาก็สิ เฮาก็สิย่างหาไปน้ำปลาแบบนี้เนาะพี่น้อง
เอานะ ในหู
ใบใหญ่มันแก่
บานกูบ่เอา
ไป นี่ทุกคน
เก็บเขาไม่ได้เอาแล้วเขาเอาเมื่อให้ไม่บ้าแล้วนี่โอ้
ตุมูบ
เขามีหลายแล้วเพื่อน
เขาเพิ่นกับพ่อแล้วและน้ำข่อยก็เต็มกระตาเลยนี่
กินโมเมดดอก
ปื๊ดพี่น้อง เต็มอยู่นี่นี่นี่ มีแต่ตัวจุ่มๆตัวจุ่มนี่กินแสบที่สุด
วิธีกินมันแก้ง ขั้นเฮ็ดเพาะ
กินดิบก็ได้กินสุกก็ได้เนาะพี่น้อง
ดิบก็ได้สุกก็ได้
นี่นี่นี่
สุกก็แห้งแซ่บ
นี่
ดิบก็แห้งดี
กินได้ทุก กินได้หมด เอา
ตุ่มหมอ
เพื่อนใส่
ไปพ่อไป ไปภาพนะถ้าเฮ็ดเพาะมัน
นี่พี่น้อง
หน่อไม้ได้บ้าง พ่อบ้าง
ไปหาเฮ็ดเพาะต่อ
พ่อต่อ
มีอยู่บ่
ไปหาพ่อทั้งรถพุ่นทางป่าพุ่น
ดีไป
ต่ำใส่เอามาให้ใส่นี่ หลายๆเลยทุกคนเฮากับสิพ่อแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิย่างไปต่อไป โอ้รุดปลา
เอารถเข้าคันซื้อต้องคนเลย
เอาเลย เอาได้อยู่ เอาเลยไปใส่
เราบ่จักทางดอกเอาไปเอาคือเก่า
ข้างเลย
อ๋อขี่ตามทางสายนู้เคยไปอยู่เหมือนกัน เขาเห็นเขาเจ้า
โอ้
ไป
ไปผู้เล่น
แล้วก็ทีคุณแม่ไปหาเวียงกันเลย ขับไปหาเวียงกันเลย
บรรยากาศทุกคน
ไม่ขอกลับ
เลาะปลา เลาะหองประมาณนี้แหละ
ไม่ขอกลับประเทศเลย
กับประเทศ
อืม
มึงอยู่ประเทศหยัง
ประเทศแคนาดา
อยู่ประเทศ ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
เนี่ยเขาบอกแบบทะเบียนเนาะเขาบอกว่า
เออ ก็สิเป็นหน่อไม้เลย มันอันนั้นมันผุโป่งขึ้น
ขับไปตามทางเลยค่ะ
พาเราปลาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะทริปนี้ก็ได้ โอ้ย โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวเติบเลยเนาะก็สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่มื้อหน้าสิพาไปเบิงอีหยังกะติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องสิพาไปเก็บ ของป่าต่างๆที่พี่น้อง FC บ่เคยเห็นเนาะกะ บางคนกะอาจสิเคยเห็นเนาะแต่ว่า สิถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อสำหรับมื้อนี้สบายดี สวัสดีค่ะ